กลุ่มวิสาหกิจชุมชนจักสานไม้ไผ่บ้านทุ่งค่ะ คนที่นี่เขามีความผูกพันแม้กระทั่งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะรวมไปถึงที่พักพิงเพิงนาเพิงอะไรเนี่ยก็เขาจะใช้ไม้ไผ่หมดเลยค่ะ มันเกี่ยวกับอาชีพเขาขึ้นตาลด้วยเขาต้องใช้ไม้ไผ่นี่ไปปีนไปพาดกับต้นโหนดเพื่อเพื่อปีนเอาน้ำหวานข้างบนเป็นวิธีของเขาเลยเพื่อเอาไว้ปีนตาลกับอาชีพที่เขาขึ้นตาลตะโหนดเลยต้องมีไผ่ไว้อีกอย่างหนึ่งนะที่นี่พายุอะไรเนี่ยไม้ไผ่มันต้านลมดีไม่เคยมีบ้านล้มหลังคาปลิวที่ที่นี่ไม่เคยมีประวัติเลย งานจักสานไม้ไผ่นะฮะมันก็เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนที่นี่ด้วยวิถีของคนชาวนาวิถีของคนหาปลาวิถีของคนชอบเลี้ยงนกอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็วิถีของคนขึ้นตาลวัตถุดิบหลักๆเลยก็มีไม้ไผ่เป็นหลักเลยนะคะไม้ไผ่นี่จะเป็นตัวยืนเลยหลังจากนั้นก็จะมีย่านเชือกนิดหน่อยเอามาเสริมท่านเองนะคะ เขาจะใช้ไม้ไผ่ทั้งนั้นเลยใช้ตั้งแต่กระบอกรองน้ำหวานแล้วก็ไม้ปีนขึ้นโหนดคือไม้ประองเขาเรียกว่าปีนขึ้นตาลนะคะแล้วก็ไอ้ที่ตักน้ำผึ้งไม้กวนน้ำผึ้งอ่ากระด้งฝัดข้าว มันเป็นการสั่งสมที่มีมานานตั้งแต่บรรพบุรุษตั้งแต่ปู่ย่าตายายที่เขาได้ได้สืบทอดกันมา มีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานอะไรกันอย่างนี้ค่ะแล้วก็ทำใช้กันเองค่ะ มีคนมาสั่งเราว่าถ้าทำอันนี้สักห้าลูกนี่เราจะทำได้ไหมเราก็มาคิดตรงที่ว่าถ้าห้าลูกเนี่ยคนเดียวก็ทำไม่ทันแน่ในเวลาที่เขาบอกว่าต้องเอาสิ้นเดือนนี้ได้ไหมเขาต้องการแค่ห้าลูกเราถ้าเราคนเดียวเนี่ยเราทำไม่ได้แน่เราก็เลยต้องไปชักชวนเพื่อนเพื่อนก็ทำไม่เป็นเราก็ต้องสอนเพื่อนต่อมันก็เกิดการมีกลุ่มขึ้นมาจากคนนี้ไปสู่คนโน้นจากคนหนึ่งไปสู่สองจากสองไปสามเป็นสี่ห้าไปเรื่อยจนถึงปัจจุบันนี้ก็ในหมู่บ้านทุ่งที่ทำกันจริงๆก็สิบห้าทำทำหยุดหยุดก็ยี่สิบได้นะ เหมือนพชเนี่ยพัฒนาชุมชนเนี่ยเราไปอยู่ในระบบเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามีปัญหาอะไรเราสามารถพูดในเวทีนั้นได้เมื่อเมื่อจัดเวทีที่แต่ละครั้งมันก็เข้าแผนเข้าแผนของพชเขาก็จะนำมาซึ่งการแก้ไขเช่นเราบอกว่าของเราเนี่ยยังไม่ไม่มีรูปแบบที่จะทันสมัยเลยเพราะเราก็เพิ่งจะเป็นแค่ที่ทำตะล่อมหรือกระด้งฝัดข้าวธรรมดานี่เองพอเราไปอยู่ในระบบเสร็จปุ๊บได้เข้าเวทีได้เข้าประชุมได้ได้พบปะกับกลุ่มอื่นๆต่างๆได้แลกเปลี่ยนเขาก็ได้เสนอปัญหาของเราเขาก็นำมาต่อยอดถ้าเราเสนอปัญหาไปว่าเรามีปัญหาเรื่อง เราจะทำยังไงตลาดของเราจะไปได้ไกลเขาก็มาพัฒนาเราว่าเรื่องตลาดก็จะมีวิทยากรคนที่มีปัญหาเหมือนเราก็ก็จะมีประชุมให้เราไปว่าปัญหาเรื่องตลาดเขาก็จะมีการบรรยายเสนอแนะนักออกแบบนักการตลาดก็ก็หลายคนที่จะต้องมาให้ความรู้เราเนี่ยมันทำให้เราพัฒนาขึ้น มีกระทั่งแนวคิดแล้วก็ให้เราวิเคราะห์ด้วยนะยกตัวอย่างเช่นเราจะวิเคราะห์ตลาดว่าคุณไปขายมาเนี่ยคุณต้องเอาบทเรียนที่ไปมาเนี่ยเอามาเป็นบทเรียนเราก่อนสมมติว่าเราไปตลาดที่เขาไปในห้างในห้างได้มีแต่คนที่ชอบคนมีแอร์มีเงินมีตังชอบเดินเราจะต้องเอาอะไรไปขายในห้างคนในห้างไม่มาซื้อหรอกพวกกระติบพวกนึ่งข้าวพวกเครื่องครัวเราก็เอาบทเรียนตรงนั้นอ่ะไปวิเคราะห์มาว่าอ๋อเราไปห้างเป็นยังไงเอาบทเรียนตรงนั้นมาบันทึกเอาไว้หลังจากนั้นพอจะไปอีกทีหนึ่งเราจะต้องเอาสินค้าอะไรไปซึ่งสินค้าบางอย่างเราอาจจะไม่เป็นเราก็ต้องอาศัยพัฒนาชุมชนที่เขามีความรู้แล้วก็เขาจะหามาให้เรานะคะเพื่อต่อยอดให้งานเราบรรลุเป้าหมายให้ได้
เราเอาภูมิปัญญาจากพื้นที่เนี่ยค่ะ ก็คือไม่ต้องไปหาจากที่ไหนไกลเลย ก็วัสดุก็มีอยู่ให้เห็นแล้วได้มาทำอย่างเงี้ยหมายว่าได้ได้เสริมรายได้มาจากการที่เราไม่ต้องไปซื้อวัสดุที่ไหนไกลเลย
เราทำสินค้าแต่ละชนิดค่ะเราต้องใช้ความประณีตเร่งรีบไม่ได้ค่ะสินค้าพวกนี้มันถ้าเร่งรีบไปรูปแบบมันก็จะไม่ค่อยสวยอะค่ะ
มีความสุข
มันเป็นรายได้อีกทางหนึ่งค่ะที่นำไปใช้จุนเจือในครอบครัวได้
รู้สึกภูมิใจแทนคนในหมู่บ้านเลยเหมือนเราอะได้ได้มาทำอย่างนี้ก็ได้ไปโชว์ให้เขาเห็นมันหมู่บ้านนี้ก็มีมีดีอย่างเงี้ยค่ะ